เปิดตัว Redmi เค สี่สิบ Game Enhanced Edition มือถือเกมมิ่งรุ่นแรกจากทาง Redmi ที่มาพร้อมกับชิป Dimensity หนึ่งพันสองร้อย และปุ่ม แอล อาร์ Shoulder Button ในราคาเริ่มต้นไม่ถึงหมื่น ในที่สุดครับก็ถึงเวลาที่ทุกคนกำลังลอยคอ เอ้ย รอคอยกันแล้วนะครับผมกับการเปิดตัวมือถือเกมมิ่งรุ่นแรกจากทางค่าย Redmi อย่างเจ้าตัว Redmi เค สี่สิบ Gaming Edition หรือ Game Enhanced Edition นั่นเองนะครับ โดยในครั้งนี้เนี่ย Redmi เขาก็จัดเต็มมากเลยนะครับในเรื่องของสเปคนะฮะทั้งหน้าจอที่เป็น โอ แอล อี ดี ที่มีค่า refresh rate สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มาพร้อมกับชิปตัวท็อปจากทาง MediaTek อย่างเจ้าตัว Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ห้าจี และมีปุ่ม แอล อาร์ Shoulder Button ที่มีการทำงานต่างจาก Gaming Phone ค่ายอื่นๆที่จะมาเป็นแบบเซ็นเซอร์กันหมดนะครับ แต่ในของ Redmi เนี่ยจะมาเป็นปุ่มให้เราได้กดกันจริงๆเลยนะครับ เหมือนกับเจ้าตัว Black Shark สี่ Series เลยนั่นเองนะฮะ ซึ่ง feeling ของมันเนี่ยที่จะได้นะครับ ก็จะเหมือนกับว่าเรากดปุ่มจริงๆ เหมือนเราจับจอยที่แบบกดควบคุม control การเล่นเกมโดยจริงๆเลยนั่นเองนะฮะ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีความจุอยู่อีกที่ ห้าพันหกสิบห้า มิลลิแอมป์ครับ ทั้งหมดนี้นะฮะในราคาเริ่มต้นไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ ส่วนสเปคจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ ในเรื่องของดีไซน์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรดจากเจ้าตัว เค สี่สิบ ธรรมดามาอีกทีหนึ่งนั่นเองครับ โดยตัวโมดูลกล้องนั้นจะเป็นแนวตั้งอยู่มุมบนซ้ายของตัวเครื่องเหมือนเดิมครับ แต่จะดีไซน์ใหม่ให้ดูมีความเป็นมือถือเกมมิ่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองฮะ และถ้าสังเกตตรงขอบของโมดูลกล้องดีๆนะครับ จะมีแสงไฟโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งแสงเหล่านี้เนี่ยจะเป็นแสงไฟแบบ อาร์ จี บี นั่นเองครับ โดยที่เราจะสามารถปรับเปลี่ยนสีไฟเองได้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี Flash ที่เป็นรูปสายฟ้าอยู่ทางด้านข้างของตัวโมดูลกล้องนั่นเองครับผม ส่วนในเรื่องของดีไซน์ฝาหลังนั้นจะมีความคล้ายคลึงกับเจ้าตัว Black Shark สอง ที่เคยเปิดตัวไปเมื่อนานมาแล้วเลยครับผม ในส่วนของเรื่องน้ำหนักนั้นเนี่ย เจ้าตัว Redmi เค สี่สิบ Gaming Edition เนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยห้ากรัมครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะหนักอยู่พอสมควรเลยครับผม แต่ว่าก็ยังคงมีความเบามากกว่า Gaming Phone อีกหลายๆรุ่นเลยฮะ มาพร้อมกับตัวเครื่องที่มีความบางเพียงแค่ แปดจุดสาม มิลลิเมตรเท่านั้นครับ และในส่วนของหน้าจอกับฝาหลังเนี่ยเขาก็ยังเลือกใช้เป็น Gorilla Glass รุ่นที่ ห้า ใส่มาให้ทั้งสองด้านอีกด้วยครับผม ในส่วนของจอนั้นนะครับ ทาง Redmi จะเลือกใช้จอที่เป็น อี โฟร์ AMOLED ครับ ซึ่งค่าสีที่ได้เนี่ยก็จะมีความสวยงามมากกว่าจอ AMOLED แบบทั่วไปอีกด้วยครับผม โดยเจ้าตัวหน้าจอนี้จะมีความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus ครับ มีขนาดอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว และที่สำคัญยังมีค่าความลึกของสีมากถึง สิบ บิตด้วยกันอีกด้วยครับผม และยังมีการรองรับในส่วนของ เอช ดี อาร์ เท็น Plus และค่าสี ดี ซี ไอ พี สาม กันอีกด้วยฮะ เรียกได้เลยว่าดูหนังเล่นเกมเนี่ยหายห่วงเลยครับ คุณจะได้ภาพที่สวยขึ้นอย่างแน่นอน เท่านั้นยังไม่พอครับ ตัวจอเนี่ยยังมีค่า refresh rate สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กันอีกด้วยครับ พร้อมกับค่า touch sampling rate สูงสุดถึง สี่ร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ครับผม เรียกได้เลยว่าเวลาเลื่อนไถหน้าจอเนี่ยก็จะลื่นไหลไม่มีสะดุดกันอย่างแน่นอนครับผม และยิ่งมีค่า contrast ratio อยู่สูงสุดถึง ห้า ล้านต่อหนึ่งอีกด้วยฮะ โอ้บอกเลยว่าจัดเต็มในเรื่องของจอมากๆเลยนะครับ ในเรื่องของสเปคภายในครับผม เจ้าตัว Redmi เค สี่สิบ Gaming Edition นี้จะขับเคลื่อนโดยขุมพลัง MediaTek Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ห้าจี ครับ ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรมขนาด หก นาโนเมตร เป็น ซี พี ยู แบบ Octa Core ที่มีค่า Clock Speed สูงถึง สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ กันเลยทีเดียวครับผม เรียกได้เลยว่าเป็น ซี พี ยู เรือธงของทางฝั่ง MediaTek ที่เร็วและแรงสุดๆ ณ ตอนนี้แล้วครับผม พ่วงมาด้วยกับเจ้าตัว จี พี ยู ที่เป็น Mali จี เจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม ซี เก้า ที่เป็น จี พี ยู ตัวแรงของทางฝั่ง อาร์ม กันเลยครับผม นอกจากนั้นเนี่ยเจ้าตัว Redmi เค สี่สิบ Gaming Edition นั้นยังใส่ระบบระบายความร้อนที่ประกอบไปด้วย Graphene Graphite และ Vapor Chamber และก็ยังมีเสาอากาศที่ติดตั้งมาให้มากถึง สิบสอง จุดกันเลยทีเดียว ไม่ต้องกลัวว่านิ้วมือเราจะไปบังสัญญาณกันเลยครับ เพราะตัวเสามันอยู่รอบตัวเครื่องเลยนั่นเองนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของระบบระบายความร้อนเนี่ยขอบอกเลยว่าเขาทำออกมาให้ตอบโจทย์เกมเมอร์มากที่สุดเลยนั่นเองนะครับ ใส่มาขนาดนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนเลยฮะ เย็นสบายหายห่วงแน่นอน ในส่วนเรื่องของความจุนั้นนะฮะ Redmi เค สี่สิบ Gaming Edition เนี่ยจะมีแรมด้วยกันทั้งหมด สาม ขนาดครับ โดยจะแบ่งออกเป็นแรม หก แรม แปด และแรม สิบสอง ครับ แต่ว่าน่าเสียดายตรงที่ว่าจะใช้แรมเป็นแค่แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ครับผม ซึ่งก็น่าเสียดายเหมือนกันครับที่ไม่ใช่ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับผม แต่ว่าในส่วนเรื่องของรอมเนี่ยก็ยังน่าสนใจอยู่ฮะ โดยจะแบ่งออกมาเป็น สอง ขนาดด้วยกันประกอบไปด้วยขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ครับ และเป็นรอมแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นั่นเองนะฮะ อย่างน้อยก็ยังจะได้ในเรื่องของการอ่านเขียนที่มีความรวดเร็วอยู่นั่นเองนะครับ ที่สำคัญครับเจ้ามือถือรุ่นนี้เนี่ยยังทำคะแนน AnTuTu ไปได้ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า แต้มกันเลยครับผม และที่สำคัญยังมาพร้อมกับเจ้าตัวระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ที่ครอบทับมาด้วย MIUI เวอร์ชัน สิบสองจุดห้า กันด้วยฮะ ในเรื่องของสเปคกล้องครับ ในเรื่องของกล้องนั้นเนี่ยเจ้าตัว Redmi เค สี่สิบ Gaming Edition นะครับ ก็ยังคงใส่สเปคมาให้แบบจัดเต็มกันเหมือนเดิมครับผม โดยจะแบ่งออกเป็น สาม เลนส์สำหรับกล้องหลังและ หนึ่ง เลนส์สำหรับกล้องหน้าครับ โดยเลนส์กล้องหลังเนี่ยเลนส์หลักตัวนี้นะครับผมจะมีความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลครับ มีค่า f-stop อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็มีเลนส์ Ultra Wide ที่มีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลครับ แล้วก็มีมุมกว้างในการถ่ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาครับ ในส่วนของเลนส์ macro นะครับ เป็นสำหรับไว้ถ่ายวัตถุระยะใกล้แบบ close up นะครับผม โดยจะให้ความละเอียดไปอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลครับ พร้อมกับไฟ Dual แอล อี ดี Flash ที่เป็นรูปสายฟ้าที่อยู่ข้างตัวโมดูลกล้องนั่นเองนะฮะ ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ เจ้าตัว Redmi เค สี่สิบ Gaming Edition สามารถถ่ายวิดีโอกล้องหลัง ความละเอียดสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ครับ และ Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส ครับผม แล้วก็ยังถ่ายวิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ ได้อีกด้วยนะฮะ ในส่วนเรื่องของกล้องหน้านั้นจะเป็นความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลครับผม แล้วก็เป็นกล้องที่เป็นแบบกล้องเจาะรูนะฮะ Punch Hole อยู่ตรงกลางตัวจอนั่นเองนะครับ โดยจะถ่ายวิดีโอได้สูงสุดแค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเท่านั้นครับผม ในส่วนเรื่องของลำโพงครับ นี่แหละครับ คือจุดที่เป็นกิมมิคหลักๆของอีกจุดหนึ่งของเจ้าตัวรุ่นนี้เลยฮะ โดยเจ้าตัวลำโพงนะครับจะทำดีไซน์ออกมาได้แปลกและแหวกแนวมากครับผมสังเกตตรงตัวดีไซน์ตรงตัวลำโพงนะครับมีความแบบว่าเป็นตัดลายเส้นแบบไม่ได้เหมือนเป็นจุดๆเหมือนลำโพงของโทรศัพท์ทั่วไปนะครับซึ่งเจ้าตัวดีไซน์เนี่ยดูมีความเป็นเกมเมอร์มากๆครับผมและที่สำคัญนะฮะเจ้าตัวลำโพงนี้ยังผ่านการจูนเสียงมาจาก เจ บี แอล ด้วยครับผมใครที่ชอบโทนเสียงสไตล์ เจ บี แอล เนี่ยจะต้องชอบรุ่นนี้กันอย่างมากเลยนะครับและที่สำคัญนะยังเป็นลำโพงคู่อีกด้วยครับและยังรองรับในส่วนของ Hi-Res Audio และ Dolby Atmos กันอีกด้วยครับผมในส่วนเรื่องของการเชื่อมต่อครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้เนี่ยก็ยังรองรับเจ้าตัวมาตรฐาน Wi-Fi หก กันด้วยนะฮะและรองรับ ห้าจี แบบ Dual Standby ที่สามารถใส่ ห้าจี ได้ทั้งสองซิมเลยนั่นเองนะครับมาพร้อมกับ Bluetooth ที่เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง แล้วก็จะมีพวก จี พี เอส กับ เอ็น เอฟ ซี มาให้ด้วยนะครับแล้วก็มี เอ อาร์ Blaster นะครับที่จะเป็นรีโมทควบคุมได้อีกด้วยนะครับกรณีที่เราจะใช้รีโมทใช้ในการแบบว่าเปิดปิดแอร์เปิดปิดพัดลมอะไรพวกนี้ที่ใช้ระบบ เอ ไอ โอ ที ต่างๆของทาง Xiaomi เนี่ยเราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อโทรศัพท์เป็นรีโมทภายในตัวได้ด้วยนั่นเองนะฮะแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่เจ้ารุ่นนี้เนี่ยไม่ได้ใส่เจ้าตัวแจ็คหูฟัง สามจุดห้า มาให้ครับผมแล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อครับก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี Type C ด้วยนะครับในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือที่อยู่ตรงข้างตัวเครื่องนั่นเองนะครับผมโดยรวมไปกับปุ่มเปิดปิดเครื่องเลยนั่นเองนะฮะในเรื่องของแบตเตอรี่ครับในส่วนของแบตเตอรี่นั้นเนี่ยเจ้าตัว Redmi เค สี่สิบ Gaming Edition นะฮะจะให้แบตมาอยู่ที่ ห้าพันหกสิบห้า มิลลิแอมป์กันเลยครับผมและยังให้ในส่วนของ Fast Charge มาอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ที่เคลมว่า สี่สิบสอง นาทีเนี่ยก็สามารถชาร์จเต็มแล้วครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ พี ดี Charge สามจุดศูนย์ และ คิว ซี Charge สาม Plus มาให้อีกด้วยครับโดยสีที่วางจำหน่ายนั้นจะมีทั้งหมด สี่ สีด้วยกันครับก็คือสีเทา สีดำ สีน้ำเงิน และก็สีพิเศษครับ Bruce Lee Special Edition ครับที่จะมาพร้อมกับโทนสีฝาหลังแบบเหลืองดำแต่สีนี้ครับก็จะมาให้แค่กับตัวท็อปสุดเท่านั้นครับผมในส่วนเรื่องของราคาครับจะแบ่งออกเป็น สี่ รุ่นย่อยด้วยกันครับผมจะแบ่งเป็น แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ เก้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับรุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทครับรุ่น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับรุ่นท็อปสุดครับอย่างเจ้าตัว แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก นั้นราคาจะอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับผมส่วนตัวสีพิเศษ Bruce Lee Yellow หรือ Bruce Lee Special Edition นั้นจะยังไม่มีการประกาศราคาและวันวางจำหน่ายออกมาอย่างแต่อย่างใดนะครับยังไงก็ต้องรอตามติดตามข้อมูลกันต่อไปนะฮะโดยรุ่นปกตินั้นก็จะได้เริ่มวางจำหน่ายกันไปแล้วนะครับเมื่อประมาณวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมานี้นะครับในส่วนเรื่องของการวางจำหน่ายนอกจีนนั้นเนี่ยตอนนี้มีข่าวหลุดออกมาว่าจะใช้ชื่อเป็น Poco เอฟ สาม จี ที นั่นเองนะครับซึ่งอาจจะเข้าไทยในชื่อนี้ด้วยนั่นเองฮะยังไงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับการสรุปเจ้าตัว Redmi เค สี่สิบ Game Enhanced Edition นะครับอาจจะมาช้านะฮะก็พยายามรีบให้เร็วที่สุดแล้วนะครับโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมว่าจะเป็นการสรุปข่าวสรุปสเปคมือถือหรือว่าสินค้าอะไรอีกรอติดตามชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย